น้องเฟซเอารูปพ่อมาดู พ่อเฟซหล่อไหม
ยอ
อยู่กับแม่มา9 ปีแม่ขอให้เลิกเหล้ายังไงก็ไม่เลิก ลูกเกิดได้7 วันไปเลิกเหล้าเลยพ่อเฟซอะ ดูก็รู้ว่ารักเฟซมาก เฟซเพิ่งเกิดยังพูดอะไรไม่เป็นเลยไปเลิกเหล้าให้ลูกละ โอ้โห
เอะ ยอ
ใครอะตัวเล็กๆอะ อันนี้งานศพพ่อ ที่ปราจีน เนี่ยเฟซก็นั่งรถ โอ้ลูกแม่ ตอนแม่ยังเดินได้อยู่
แต่ตอนนี้แม่เดินไม่ได้
เออ แล้วแม่สวยไหม
ช่วย
แล้วพ่อหล่อไหม
โย
อ้วนเป็นหมูเลยนะหรอ
แต่นั้นตอนที่แม่เดินได้แม่ช่วย
อืม
แต่ตอนนี้แม่เดินไม่ได้แม่ไม่ช่วย
ใช่แล้ว โอ้ละ
หนูเอาแบบนี้ หน้าขาว
โอ้ โอ้ละครับ
ใช่ไม่มีตุ่มแต่ก่อนไม่มี ตุ่มตรงหน้าอยู่
เดี๋ยวนี้มี ก็แม่ไม่ได้รักษาอะไรเนาะทุกวันนี้
แม่เป็นโรคอัมพาตเหรอ
นะกำลังสบู่ เออ ก็รอให้เฟซอุ้มอ่ะตอนโตขึ้นตอนนี้เฟซอุ้มแม่ไม่ได้หรอกเฟซตัวเล็กอยู่ ไว้ดูพ่อเฟซอ้วนมาก ดูสิ พ่อเฟซน่ะอะไรก็ดีอยู่
พ่อหนูเป็นนักซ่อมเหรอ
เออใช่แล้ว พ่อเฟซทำแม่
ซ่อมแอร์
แต่พ่อเฟซเขาละเอียดรอบคอบอะ
เหรอ
ทำอะไรช้าก็จริงแต่ละเอียดมาก ละเอียดกว่าแม่เยอะ แม่
นี่แม่
ทำเร็วๆแต่แม่ แก้ตลอดเพราะว่าผิด พาพ่อไปกินอะไรจำไม่ได้ หมูกระทะมั้ง
ขอ อาวอขาวไว้เอกข่าว
เพื่อน หัวหน้าพ่อได้เป็นนักข่าว
หรือไม่ใช่เหรอหรือนักท่องเที่ยว
เหรอครับ พาพ่อเฟซไปเที่ยว อันนี้ที่ทำงานพ่อตัวนี้ มีรถด้วย โตขึ้นนะเฟซจะขับ ขับให้เป็นเนอะ โตขึ้น
โอเค นี่ตอนนี้
เล่นสงกรานต์
เล่นสงกรานต์
ครับ เดี๋ยวเฟซก็ได้อาบน้ำให้พ่ออาบไป จะได้อาบหรือเฟซจะไปหาญาติก็ไม่รู้ ถ้าไปหาญาติก็ไม่ได้อาบน้ำให้พ่อละ
นี่ อ้าว
ตอนนั้นพ่อป่วยก่อนตาย
แล้วพ่อเป็นอะไร
พ่อเป็นโรคหัวใจ
หัวใจเต้น
หัวใจแตก หลอดเลือดหัวใจแตก ก็เลยปลิวบนฟ้ากับเทวดา
นี่
ตอนนั้นยังไม่มีน้องเฟซไง ก็เลยมีน้องหมา โอ้ย พ่อเฟซรักมากเลย
แล้วตอนนี้น้องหมาหนูหายไปไหนแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ ทำไมตายไว
มันตายกับ มันไปอยู่เป็นเพื่อนกับพ่อหนู <laughs> ไปอยู่เป็นเพื่อนกัน
แล้วน้องหมาเหรอ กับดาวหมา
ไอ้ตัวเล็กๆ นี่น้องเฟซน่ะ เห็นไหมเนี่ย
ทำไมตอนนั้นมีอันนี้ด้วย มีมุ้งด้วย
เออ ตอนนั้นก็มีมุ้งครอบเฟซไง ยุงเยอะ ยุงกัดน้อง